สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JWN เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด งานนี้มีหนาว ชาวเน็ตแห่ติดแฮชแท็กแบนดาราสลิ่ม ขุดวีรกรรมร่วมม็อบเป่านกหวีด งานนี้กลายเป็นดราม่าไฟลามทุ่งสำหรับกรณีของพิธีกรชื่อดังม้าอรนภาได้แสดงความคิดเห็น กรณีเด็กนักเรียนออกมาแสดงสัญลักษณ์ทางการเมือง ด้วยถ้อยคำที่รุนแรงจนเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก และส่งผลให้ม้าอรนภายุติการทำหน้าที่พิธีกรรายการข่าวใส่ไข่และสามแซ่บแต่ทว่าดราม่ายังคงลุกลามอย่างหนักไปจนถึงคนรอบข้างอาทิเหมี่ยวปวันรัตน์ที่ร่วมชุมนุมกปปส.และพูดบนเวทีประเด็นเรื่องมือปืนป๊อปคอร์นเช่นเดียวกับท็อปดารณีนุชที่เจอทัวร์ลงในอินสตาแกรมเกี่ยวกับประเด็นดังกล่าว อีกทั้งยังรวมไปถึงนกสินใจที่ออกมาให้กำลังใจม้าอรนภาและเหมี่ยวปวันรัตน์ด้วย โดยล่าสุดโลกออนไลน์ได้มีการสร้างแฮชแท็กแบนดาราสลิ่มเพื่อวิพากษ์วิจารณ์ถึงแนวคิดและการแสดงออกทางการเมืองในอดีตของเหล่าคนในวงการบันเทิงโดยชาวเน็ตได้มีการนำภาพและคลิปจากเหตุการณ์การชุมนุมกปปส.มาเผยแพร่อีกครั้งหนึ่งซึ่งพบว่ามีคนในวงการบันเทิงเข้าร่วมการชุมนุมดังกล่าวเป็นจำนวนมาก โดยทั้งนี้มีผู้ใช้บัญชีทวิตเตอร์รายหนึ่งคือคุณกอย่าไอลดาสุโงพิธีกรและผู้ประกาศข่าวช่องดังได้ทวิตให้ความรู้ว่า Cancel Culture หรือวัฒนธรรมของการเทใครสักคนบนโลกออนไลน์ที่ดันออกมาพูดหรือแสดงออกในสิ่งที่สังคมรับไม่ได้เพื่อสื่อสารไปยังเอเจนซี่เพราะดาราต้องการการสนับสนุนจากประชาชนการบอกว่าจะไม่สนับสนุนคนคนนั้นก็เป็นการลดความนิยมซึ่งจะกระทบกับการทำมาหากินของดาราในที่สุด Cancel Culture เป็นกลไกการควบคุมของสังคมที่ทำให้คนดังต้องมีความรับผิดชอบต่อสังคมมากขึ้นไม่ใช่เป็นกระบอกที่อยากจะพูดอะไรก็ได้แต่คำถามก็คือต้องถล่มกันเท่าไหร่จึงจะพอหรือจะทำให้คนคนนั้นไม่มีที่ยืนในสังคมเลยหรือหากคนดังเหล่านั้นออกมาขอโทษอย่างจริงใจอาจจะด้วยความเข้าใจผิดหรือไม่รู้ข้อเท็จจริงหากทำเพียงครั้งเดียวจะเป็นไปได้ไหมที่จะให้อภัยกันหรือจะไม่เปิดโอกาสให้เขายอมรับหรือขอโทษเลยแต่ถ้าทำผิดแล้ว ซ้ำแล้วซ้ำอีก ไม่รู้สึกอะไรก็สมควรที่จะสังคมที่จะไม่ให้อภัยอีกต่อไป โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไปก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น ในที่สุดวันนี้ก็มาถึงสักที วันที่ผลกรรมตามมาสนองการกระทำครั้งที่เป่านกหวีดคุกคาม ขัดขวางการเลือกตั้ง เพราะถ้าวันนั้นการกระทำมันถูกต้องแล้ว มันคงไม่สนองกรรมในวันนี้ #แบนดาราสลิ่ม พวกสลิ่มกปปส.สร้างความเสียหายไว้แค่ไหนก็คิดดูเอาแล้วกันนะ และดาราบางส่วนก็เข้าข้างคนกลุ่มนี้ ใครที่บอกว่าชาวเน็ตทำเกินไป ผมว่าไม่นะ ถึงเวลาแล้วที่คนพวกนั้นควรจะได้รับผลของการกระทำของพวกเขาเอง Unfollow IG ดาราสลิ่มทุกคนละค่ะ ยอด Unfollow น่าจะส่งผลอะไรได้บ้าง อย่าคิดว่าการแบนพวกคุณของเราจะไม่กระทบอะไรกับคุณนะ เราจะทำให้ดู ต่อไปนี้ใครจะจ้างงานคงต้องเช็คประวัติว่าเป็นสลิ่มหรือเปล่า โลกสลิ่มน่ารังเกียจจริงๆ ผลกรรมกำลังตามเช็คบัญชีพวกคุณ ผมไม่ตะโกนแหกปากสะใจนะ ไม่อยากจะเหมือนพวกคุณ แต่ผมยิ้มมุมปากแค่นี้พอ รำคาญไอ้เกลือมากๆ เห็นหน้าแม่งจะซัดให้สักที ทำเป็นเก่งรถไฟความเร็วสูงจีนจะทำให้เราฟรีปัญญาอ่อน กรรมตามสนองสมัยหน้าไอ้เทือกก็สูญพันธุ์ แบนพวกมันให้หมดแล้วให้มันไปตั้งช่องสลิ่มเล่นละครให้พวกสลิ่มมันดูกันเอง และแล้ววันนี้ก็มาถึง ผมแบนพวกมันมานานแล้ว ดาราสลิ่มไปที่ไหนเป็นเสนียดจัญไรที่นั่น ต้นเหตุที่ทำให้ประเทศชาติมาถึงจุดนี้จริงๆ แล้วยังมีหน้ามาภูมิใจในความเป็นสลิ่มของพวกมันอีก สมควรแล้วแหละ กรรมตามสนองละทีนี้ งานนี้โดนอีกคน ถึงคิวเกลือเป็นต่อ ชาวเน็ตปลุกแบนเกลือเป็นต่อล่าสุดขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่ง หลังลั่น ไม่เห็นมีเหตุผลต้องขอโทษ หลังชาวเน็ตถามได้เวลาขอโทษประชาชนหรือยัง ต่อเนื่องจากกระแสม้าอรนภากรณีชาวเน็ตร่วมกดดันที่ออกมาแสดงความเห็นใช้คำหยาบคาย ด่าทอม็อบนักเรียนนักศึกษาที่ออกมาเคลื่อนไหวช่วงนี้ต่อมาในโลกทวิตเตอร์ก็ได้ออกมาต่อประเด็น ไปที่เหมียวปวันรัตน์นาคสุริยะที่เคยขึ้นเวทีกปปส.และได้พูดหนุนให้เกิดการใช้ความรุนแรงจนทำให้เกิดแฮชแท็กเหมียวปวันรัตน์ทะยานขึ้นอันดับหนึ่งของเทรนด์ทวิตเตอร์และมีการขุดพฤติกรรมของคนที่ไปร่วมขึ้นเวทีและแสดงจุดยืนดังกล่าวที่คล้ายกับสาวเหมียวและม้าอรนภาที่ออกมาวิจารณ์ว่อนเน็ต โดยล่าสุดนักแสดงหนุ่มเกลือเป็นต่อหรือกิติเชี่ยววงกุลถูกชาวเน็ตเข้าไปถามว่าได้เวลาขอโทษประชาชนได้หรือยังถึงในอินสตาแกรมของหนุ่มเกลือเองซึ่งชาวเน็ตคนดังกล่าวได้ถามว่า พี่เกลือครับ ได้เวลาขอโทษประชาชนหรือยังครับ ที่เคยไปสนับสนุนกปปส.ซึ่งเกลือเป็นต่อ ก็ได้เข้ามาตอบคอมเมนต์ตอบกลับว่า ไม่เห็นมีเหตุให้ต้องขอโทษเลยนี่ครับ น้องเองระวังต้องขอโทษประชาชนนะครับ โดยในโลกทวิตเตอร์ได้มีการติดแฮชแท็กเกลือเป็นต่อ โดยได้เอาคำปราศัยที่เคยกล่าวบนเวทีกปปส.โดยเฉพาะเรื่องการต่อต้านการสร้างรถไฟความเร็วสูงของรัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตร จนกลายเป็นเทรนด์อันดับหนึ่งของเทรนด์ทวิตเตอร์ โดยคำปราศัยเมื่อวันที่ 7 กุมภาพันธ์ ปี 2557 โดยจาก เกลือเป็นต่อ เคยได้กล่าวว่า มันตลกตรงที่ผมเชื่อว่า สักวันเราก็จะมีรถไฟความเร็วสูงประเทศจีนจะทำให้เราไม่ใช่หรอ โดยที่เราไม่ต้องใช้ภาษีของคนไทยด้วยซ้ำ แล้วเราจะไปกู้เงินมาทำทำไม โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไปก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น แฮชแท็กเกลือเป็นต่อ เป็นต่อเนี่ย นอกจากนักแสดงและผู้เกี่ยวข้อง กับละครจะเป็นสลิ่มแล้ว เนื้อหาของละครการดำเนินเนื้อเรื่องก็แสนจะระยำ ชอบเล่นมุกต่ำๆ ดูถูกรูปร่างหน้าตาและเพศสภาพ มีแต่มุกตลกจังไร หื่นกามสกปรกไปวันๆ แบนไปเถอะ ไม่ต้องลังเล จริงๆ แล้วนางก็ควรจะโดนแบนตั้งนานแล้วนะ สังเกตผลงานการเขียนบทซิทคอมของนาง ดิว่าเป็นคนที่มีทัศนคติค่อนข้างจะลบมากๆ ยิ่งเป็นต่อเนี่ย เหมือนรวมทุกอย่างไว้อะ ทั้งการคุกคามทางเพศ การบูลลี่ การไปลดทอนความมั่นใจกับการแต่งตัวของคนอื่น ความรุนแรงในครอบครัว มีอะไรดีๆมั่งอะ เราไม่จำเป็นต้องไปบังคับให้ดาราเหล่านั้นออกมาขอโทษในสิ่งที่เขาเคยทำ สิ่งที่เราควรจะทำคือร่วมใจกันแบนสินค้าและรายการของกลุ่มดาราเหล่านั้นเมื่อรายการไร้สิ้นคนดู สินค้าไร้ซึ่งผู้ซื้อดูดิ พวกเขาเหล่านั้นจะทำยังไง จะทนได้ถึง 5-6 ปีเหมือนพวกเราหรือเปล่า เกลือเป็นต่อตัวดีเลยแหละ บอกเป็นคนแต่งกลอนด่านายกปูหยาบคายมาก กิริยาก็ถ่อยบนเวทีกปปส.เป็นผู้ชายที่จุดๆๆมาก แสดงกิริยาต่ำทรามเหยียดผู้หญิง ถึงคราวของคุณสักทีนะ ปากดีไว้เยอะ คำพูดที่เคยพูดไว้น่ะ ตอนนี้เชิญรับกรรมจ้า นกหวีดกำลังจะติดคอตายในไม่ช้า แฮชแท็กแบนดาราสลิ่ม แฮชแท็กเกลือเป็นต่อ เลิกดูเป็นต่อเถอะครับ ไม่ต้องพูดถึงความสลิ่มก็ไม่น่าดูอยู่แล้วอะ มุกแต่ละมุกนี่คือใช้ผู้หญิงเป็นแค่วัตถุทางเพศ แล้วบทคนใช้นี่ก็แบบ โง่จนเจ็บ เฮ้อมีอะไรจะบันเทิงอะ ช่องเนชั่น ช่วงของปองอัญชลีกับกนก พูดว่าเหมี่ยวกับท็อปทัวร์ลงเพราะขึ้นเวทีกปปส.ฉายคลิปสองคนนั้นด้วย แต่ไม่มีเสียงและไม่มีการพูดว่าบนเวทีนั้นพูดเรื่องอะไร บอกแค่เล่นละคร สมเพชเนชั่นนะ ที่ปิดหูปิดตาผู้ชมของตัวเอง งานนี้เดือดสุดๆ ถึงคิวท็อปดารณีนุชคนต่อไป เจอชาวเน็ตตามเช็คบิล ถล่มยับกลางไอจี เส้นพิษดราม่า มาออนภาและเหมี่ยวปวันรัตน์ เรียกได้ว่างานนี้ร้อนระอุเดือดปุดๆ เลยก็ว่าได้สำหรับดราม่าไฟลามทุ่ง ที่เริ่มจากอีกคนไปยังอีกคน หลังจากที่พิธีกรชื่อดังอย่างมาออนภาได้ออกมาโพสต์ข้อความ แสดงความคิดเห็นค่อนข้างจะรุนแรงและใช้ถ้อยคำที่หยาบคาย วิจารณ์เหล่านักเรียนนักศึกษาที่ได้ออกมาเรียกร้องประชาธิปไตย ซึ่งเหตุนี้ก็ทำเอามาออนภาโดนวิจารณ์สนั่น แถมชาวโซเชียลยังพร้อมใจกันประกาศก้องเลิกสนับสนุนผลงานต่างๆของเจ้าตัว จนในที่สุดก็เด้งออกจาก2รายการดังไปในที่สุด ส่วนทางด้านนักแสดงและพิธีกรร่วมรายการเดียวกับมาออนภาอย่างเมียวอนรัตน์ก็โดนชาวเน็ตจี้ให้ปลดออกจากรายการด้วยอีกราย เนื่องจากเคยสนับสนุนฝั่งกปปส.ขึ้นเวทีทำหน้าที่เป็นพิธีกร ซึ่งในส่วนนี้ชาวเน็ตต่างก็เห็นพ้องว่าไม่ควรให้โอกาสคนที่เอาความเป็นความตายของคนอื่นมาล้อเล่น และล่าสุดก็มาถึงคิวของนักแสดงรุ่นใหญ่อย่างท็อป ดารณีนุชก็ไม่รอดพ้นจากชาวโซเชียล โดยหลังจากที่เจ้าตัวได้เผยคลิปวิวข้างทาง ขณะขับรถลงในอินสตาแกรมพร้อมกับแคปชั่นว่า เส้นทางออกจากทั้งโลกจุดๆๆไปแล้วนั้นก็มีมวลมหาประชาชนหลายคนเข้ามาคอมเมนต์แซะด่าว่าสาวท็อปถึงการกระทำในอดีตด้วยข้อความที่รุนแรง และยังแซะไปถึงการแสดงออกของเจ้าตัวต่อเหตุการณ์ความรุนแรงในขณะที่เกิดเหตุ กราดยิงบริเวณหลักสี่จนทำให้ลุงอาแกว แซ่ลิ้ววัย 72 ปีเสียชีวิต ซึ่งหลังจากที่โดนกระแสวิจารณ์สนั่นจนไอจีไฟลุกแล้วนั้น ก็ยังไม่เห็นทางด้าน ท็อปดารณีนุชจะออกตอบโต้ชาวโซเชียลแต่อย่างใด โดยชาวเน็ตต่างได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นนี้ว่า สลิ่มนกหวีดกำลังโดนกรรมไล่ล่า บาปกับบุญคนละส่วน ทำบุญสักร้อยครั้งพันครั้ง ก็ไม่สามารถที่จะชำระบาปได้ เจตนาซ้ำเติมทำร้ายคนบริสุทธิ์ กรรมหนักแรงอาฆาตมันแรงนะ ยังไงก็หนีไม่พ้นหรอก คนนี้ใช่ไหมที่ไปเป่านกหวีด ตะโกนเย้ยวเย้ยวแสดงความสะใจบนเวที ขอให้ได้รับกรรมที่ก่อไว้เร็วๆนะคะ สะใจมากหรือเปล่าครับ กับการตายของคนอื่น กับการที่คนอื่นเขาร้องไห้ แต่คุณกำลังหัวเราะสะใจมากหรือเปล่าครับ สะใจไหมครับ สะใจหรือเปล่า สมใจแล้วหรือเปล่าครับ เตรียมตัวนะครับท็อป ต่อจากม้าก็เหมี่ยวแล้วก็คุณ เพิ่งผ่านไปแค่ไม่กี่ปี หวังว่าคงจะไม่ลืมนะครับ ว่าตัวเองอยู่บนเวทีวันนั้น อย่าลืมทำบุญให้คนที่คุณหัวเราะเยาะเนื่องจากความตายด้วยนะครับ ชื่อว่าลุงอาแกว แซ่ลิ้ว กรรมมันกำลังทำงาน พิธีกรสามแซ่บไปแล้วหนึ่ง รออีกหนึ่งก็คือ ออกไปได้ก็ดีค่ะ อยู่ไปก็รก กรรมจะตามสนองแล้วนะ เตรียมตัวทำอะไรไว้ก็จะได้รับแบบนั้นแหละ ปรีดปรีดปรีด เป่านกหวีด ปรีด ไปโลกอื่นเลยค่ะ ไม่ต้องกลับมา กรรมใดที่เคยทำไว้ ไม่ว่าจะด้วยวาจาหรือการยุแยง ที่ทำพาไปสู่ความเสียหายต่อบ้านเมือง กรรมนั้นคืนสนอง วินาทีนี้ใครที่เคยเป่านกหวีดอยู่อย่างเงียบๆจะดีที่สุดค่ะ ผมเป็นอีกคนที่ชอบการแสดงของพี่แต่น่าเสียดายที่พี่คิดไม่เป็นกับเรื่องการเมืองทำไมไม่มองอีกมุมหนึ่งว่าถ้าสามารถเปลี่ยนรัฐบาลได้ให้คนที่เก่งกว่ามาบริหารบ้านเมือง พวกคุณก็มีผลงานออกมาชอบ หรือไม่ชอบไม่สมควรแสดงออก นอกจากว่ายอมตกงานอีกคนแล้วโดดมาเต็มตัวเลย รอแคมเปญต่อไปค่ะ เชิญค่ะ จะออกไปดีๆ หรือต้องมีน้ำหูน้ำตาตก โอ้ย มันเป็นข่าวที่ทำให้เรามีความสุขที่สุด รอวันนี้มานานแล้วค่ะบอกเลย ฮะ ทำไมกรรมติดจรวด เร็วขนาดนี้ สาแก่ใจข้ายิ่งนัก เกลียดมากดาราสลิ่มทำประเทศถอยหลังลงคลอง เพราะคนพวกนี้ล้มรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง สนับสนุนเผด็จการทหาร เอาให้มันดับไปด้วยกันเลย มันชอบมาเป็นฝูงยุคนี้ 2020 พากันลืมตาดูโลกบ้าง ยุคเก่าเหลือไว้แค่ความทรงจำค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ข่าวสด ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ